สวัสดีตอนเช้าที่ประเทศอังกฤษค่ะ สวัสดีมนุษย์แม่มาดูวิธีประกบกระเป๋ากางเกงเด็กตัวนี้กันจ้า มาอีกแล้วจากกระเป๋าสไตล์เดิมนะแม่นะ เหมือนจะมาย้ำเตือนยังไงก็ไม่รู้ <laughs> ดาใช้ผ้าผืนเดียวนะคะ ตัวนี้นะคะ ปกติดาจะใช้แยกชิ้นใช่ไหม รอบนี้ดาขอปรับใหม่ ปรับเป็นชิ้นเดียวกันค่ะ เพื่อง่ายต่อการทำเนาะ ทีนี้เราประกบฝากระเป๋าเสร็จอย่าลืมขีบนะคะแม่ ขีบเสร็จทีนี้เรามาเย็บทับฝั่งกระเป๋านะคะ เพื่อไม่ให้มันกองออกมาอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นทีนี้เราจะมาเก็บด้านข้างกับตรงหัวด้านบนนะคะ นี่คือข้อดีของการที่แบบว่าตัดกระเป๋าเป็นชิ้นเดียวเห็นไหมเพื่อนๆ เราพับปุ๊บก็คือจบเลยด้านข้าง แล้วก็ล็อกตรงหัว แล้วก็มาเก็บตรงก้นกระเป๋าก็เป็นการเสร็จสิ้นนะคะ เห็นไหมคะ มันง่ายมากวิธีนี้ลองไปหัดทำกันดูนะแม่นะ เผื่อแม่จะชอบ <laughs> โอเคมาดูของจริงกันค่ะ เป็นไงล่ะแม่